สวัสดีครับนี่พี่ออนนะครับออนบิวตี้นะครับนี่พี่ครับใจตัวนี้แล้วเป็นไงห้องวันนี้
ใช่ตัวนี้เหรอสามารถลูกค้าจะบอกว่าอันนี้คือพี่ลองใช้เนาะกับลูกค้าจากผมลูกค้าที่แห้งอ่ะ
อืม
มันจะมีความรู้สึกมันรื่นและมันเงาขึ้น แล้วสภาพผมลูกค้าเหมือนกับว่าเริ่มมีน้ำหนักขึ้น
อืม
อ่าจากผมที่แบบว่า
อืม
คือผมเส้นเล็กอย่างเงี้ย
ครับ
จากที่ผมรีบแบนใช่ไหม
ครับ
ก็เหมือนกับว่าผมที่แบบ มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นอ่ะ
อ๋อ
เนื้อผมดูเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะคะเนาะ
ไอตัวนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาบำรุงนี่ส่วนใหญ่จะเป็นผมดัดหรือว่าผมยืดครับหรือว่าใช้ได้ทั้งหมดเลยพี่
ใช้ได้ทั้งหมดค่ะ ยิ่งผมดัดเนาะตัวนี้อะลอนเด้งดีมาก
อืม
จากที่ใช้กับลูกค้า
ครับ
แล้วก็
ตัวนี้
ลูกค้าก็แนะนำไปใช้ได้เนาะผมดัด แล้วผมยืดก็ดีเนาะ
ครับ
ผมผมยืดนี่รู้สึกว่าจะขึ้นเงาดีมากเลย
จ้ะถ้าถ้าหมูผมแห้งเสียแล้วพี่
อ๋อ แห้งเสียก็ได้ครับแห้งเสียตัวเนี้ย นำไปทำทรีทเมนต์ที่บ้านไปมาร์คที่บ้านได้ อ่า
อ๋อแนะนำให้ลูกค้าไปใช้งานที่บ้านได้สบาย
ใช่ เป็นแนะนำลูกค้าไปใช้ที่บ้านได้ตอบรับดีมากสำหรับตัวนี้นะคะ
อ๋อครับ นี่อันนี้อันนี้ก็ของพี่ออนบิวตี้นะครับเชียงใหม่จ้า